สวัสดีครับ วันนี้ TOPMINT เบาะยนต์ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 25 ตุลา นะครับ ปี 63ได้มาทำงานนอกสถานที่นะครับ วันนี้ในวันอาทิตย์ ก็จะเป็นรถ Revo 4 ประตู สีน้ำเงินคันนี้นะครับ แต่งสวยเลย นะครับ ก็ มาทำในบ้าน ที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ นะครับ อันนี้ทีมงาน มีออยมีนุมา2คน นะครับ ก็ นั่งหุ้มกัน วันนี้เดี๋ยว มีมาที่คูบอนแล้วก็เดี๋ยวจะตกไปที่มหาชัยอีก วันนี้เลยเปิด2คันนะครับ คนละซีกโลกเลย โอเคครับ ก็อันนี้เสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ นุกำลังใส่กล่องกลางอยู่ แผงประตู โอเค ก็มาถึงโชว์รูมอีซูซุที่มหาชัยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปทำงานก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็น อีซูซุที่จะทำนะครับ ตัว4ประตู รถใหม่ป้ายแดง เดี๋ยวมาดู ผลงานหลังเสร็จกันนะครับ ก็ เสร็จไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ หัวหมอนเสร็จแล้ว น่าจะเหลือแค่แผงประตู อีกนิดเดียว ก็ เสร็จแล้วนะครับ เก็บของกลับบ้าน ให้ดูผลงาน นะครับ ก็ดำด้ายแดงตะเข็บคู่ อีซูซุปี 2020 นะครับ ดำเดินด้ายแดงหมดเลย แล้วก็ อันนี้นะครับบัตร รับประกัน อยู่ในรถเรียบร้อย รถทุกคัน จะป้ายแดงหรือมือสองมีบัตรรับประกันจากทาง TOPMINT หมดนะครับ แผงประตูก็โชว์ได้ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ